ที่13ครับ วัน อังคาร13ครับ สันเวลา ไม่หาย คอยเปลี่ยนแล้ว หัวเทียนเปลี่ยนแล้วหัวฉีดเปลี่ยนแล้ว ไม่หายครับยังสั่นอยู่สั่นแล้วเร่งไม่ขึ้น ช่างก็เปลี่ยนแล้ว เหลืออะไรน่าจะเหลือข้างหลังครับ น่าจะเหลือตัวนี้ยังไม่ทำเลย โอ้เปิดไม่ได้ น่าจะเหลือตัวนี้ครับ คอยก็เปลี่ยนหมดแล้วคอย3 4 3ตัวแล้วไม่หาย โอ้ล็อกอีกโอ้ล็อกทำไมวะรถ น่าจะเหลือปั๊มติ๊กครับ สงสัยต้องถอดแล้ววันนี้ ถอดยังไงวะเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนหมดแล้วไม่หายครับ ช่างเปลี่ยนแล้วไม่หาย โอ้ลืมเหล็ก เอาไงดีวันนี้ ว้าว สายต้องเปลี่ยนช่างเปลี่ยนอู